Gen C Reporter วันนี้พาไปดูสวนเกษตรผสมผสานของคุณภิรมย์สุขสวัสดิ์นะคะ เป็นเกษตรกรวัยเกษียณที่หันมาทำการเกษตรแบบปลอดภัยในชุมชนตำบลแม่ทอมอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาค่ะ ที่นี่เน้นการปลูกพืชผักสำหรับกินเอง รวมถึงส่งออกผลผลิตที่สร้างรายได้เสริมในวัยเกษียณ ติดตามจากบัณฑิตอาสาตำบลแม่ทอมอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาค่ะ
กล้วย มะพร้าว ข้าวโพด และเสาวรส เป็นส่วนหนึ่งของผลผลิตจากแปลงเกษตรผสมผสาน ของลุงภิรมย์สุขสวัสดิ์ อดีตผู้อำนวยการโรงเรียน ที่เลือกอาชีพการทำเกษตรหลังจากเกษียณอายุราชการ โดยใช้พื้นที่กว่า สิบ ไร่ ในชุมชนหมู่ที่ ห้า ตำบลแม่ทอม อำเภอบางกล่ำ จังหวัดสงขลา ปรับเปลี่ยนเป็นสวนเกษตรผสมผสานแบบปลอดภัย
มีทั้งพืชยืนต้นพืชล้มลุก มีปศุสัตว์นะครับ คือเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงห่าน แล้วก็มีการเลี้ยงปลาในบ่อดิน ก็ไม่ได้มุ่งหวังเรื่องธุรกิจมากมาย ทำเพื่อความสบายใจนะครับ แล้วก็ไม่อยากจะปล่อยให้พื้นที่ที่หลกหลางว่างเปล่านะ ว่างอยู่เฉยๆ ทำประโยชน์ ในช่วงที่เรากำลังแข็งแรง แล้วก็มีหัวคิด แล้วก็มีงบประมาณอยู่บ้างพอสมควร ก็เอามาลงในเรื่องเกษตร แต่ของผมนี่สามารถที่จะกินในเห็นในแปลงได้ เช่นว่าแตงกวาถั่วฟักยาว ฟักทอง มะเขือ ข้าวโพด ทุกสิ่งทุกอย่าง
นอกจากนี้ภายในสวนยังมีการจัดแบ่งโซนพื้นที่ในการปลูกพืชต่างๆ สลับกับการขุดบ่อเพื่อใช้บำรุงพืชผัก ซึ่งเป็นการใช้ชีวิตหลังวัยเกษียณที่ตั้งต้นจากความชอบของตัวเอง มาใช้เวลาว่างเพื่อสร้างพื้นที่สวนเกษตร หวังเป็นอาชีพในช่วงบั้นปลาย มีผักผลผลิตที่เป็นอาหารปลอดภัย พร้อมกับเปิดให้คนที่สนใจเข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อนำไปสานต่อทางเลือกในงานอาชีพ
จักชวนให้ เด็กรุ่นใหม่ๆนะ เข้ามาเยี่ยมนะครับ เพราะคนเราบางที่ไม่ได้รับราชการเหมือนกันทุกคนหรือว่าทำงานสบาย บางครั้งจะต้องรับมาพัฒนาบ้านเกิดของเรานะครับ เพื่อให้ที่ดินเนี่ยเกิดประโยชน์ หลังเกษียณก็เรียกว่า เราต้องต้องทำตัวให้ มีคุณค่า เรามีความถนัดอะไรเราก็แสดงออกเรื่องนั้นไปเลยนะครับ แต่เราอย่าว่างเปล่าเรื่อง ความรวยตอนนี้ก็หกสิบเรือแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้สุขภาพจิตเนี่ยแข็งแรง สุขภาพกายก็จะตามมานะครับ
นอกจากสวนผสมผสานจะทำให้คุณลุงภิรมย์มีคุณภาพชีวิตที่ดีและมีความสุขแล้ว อนาคตคุณลุงภิรมย์อยากต่อยอดวัตถุดิบในสวนของตนเอง เพื่อพัฒนาและเพิ่มมูลค่าผลผลิต ให้กลายเป็นสินค้าอื่นๆที่ตอบโจทย์ตลาดมากขึ้น บัณฑิตอาสา ตำบลแม่ทอม อำเภอบางกล่ำ จังหวัดสงขลา รายงาน